เช้ามาก็ได้ยินเสียงน้ำพริกแล้วครับ เป็นน้ำพริกเห็ดฟาง มื้อเช้าตอนเช้านี้ครับ ก่อนเปิดร้าน แต่ตอนนี้ยังไม่4 โมง 3 โมงครึ่งก็จะทานข้าวกันก่อนครับ จอมป่วนประจำบ้าน เช้านี้เป็นแกงส้มมะรุมปลากระพงครับ ส่วนถุงนี้ทำเสร็จแล้วก็จะไปฝากน้าที่คอนโด ส่วนเจ้าจ้านจอมป่วนก็จะมีของเขาอยู่ตรงจุดนี้ครับ นี่เป็นลุงว้ากแมวจรตาบอดครับ พบที่ข้างคลองก็เอามาเลี้ยงด้วย เมื่อวานหายไปช่วงเช้า ตาบอดยังอยากเที่ยวครับ น้ำพริกเห็ดครับ เสร็จแล้วครับ เพิ่มเติมไข่กากหมูจิ้มน้ำพริกครับ เช้านี้พอแล้วครับ มาทานข้าวกันนะครับกะเพราหมูกรอบหมูผัดซอสหอยลาย สั่งผ่านแอปมาครับ
ระดับความเผ็ดดีป่ะ
ปานกลาง เอาเผ็ดปานกลาง นี่กะเพราหมูกรอบนะครับ หมูผัดซอสหอยลาย เป็นหมูชิ้นกับโหระพาและต้นหอมอยู่ด้วยกัน ก็มาลุยกันเลยครับ หมูผัดซอสหอยลายก่อนเลยนะครับ ใช้เนื้อหมูเป็นหมูชิ้น ปรุงรสด้วยซอส tamsang ครับ น้ำพริกเผาครับ น้ำมันหอย นมครับ นมสด โหระพาต้นหอมครับ เป็นเมนูเลียนแบบการผัดหอยลายนี่แหละครับ เป็นสูตรน้ำซอสเดียวกัน เพียงแต่ใช้เนื้อหมูแทนครับ จัดอีกหนึ่งชุดรอมารับนะครับ นี่ โทรผ่านแอป การจัดเตรียมของตอนเช้าของผมก็จะมีผู้ช่วยเขาทำกันครับ มาจากตลาดแล้ว ผมก็จะพักต่อก่อน เพราะไปตลาดตอน ตี 5พอจากตลาดมาก็ผู้ช่วยเขาก็จะทำเก็บของเก็บอะไร เสร็จทำคอร์สทำอะไรเสร็จ ก็พร้อมจะใช้งานตอนเปิดร้านเลย ส่วนผมก็จะลงมาตอนจะเปิดร้านนี่แหละครับ เดี๋ยววันข้างหน้ามาดูวิธีเก็บของผมนะครับ การเก็บการทำคอร์สหลาย ๆ อย่าง เผื่อใครทำอาชีพนี้ด้วยกันเอาดูเป็นความรู้กันบ้างเล็ก ๆ น้อย ๆ นะครับ เดี๋ยววันข้างหน้านะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำให้ดูครับวิธี การเก็บคอร์สของผม